นี่แหละครับ ต่อมาก็เป็นอาหารทะเลอันนี้ปลาปักปลายังปลาปักเป้าเนาะ
หมูเป็นไรก็
ปลาปักเป้านี่กินกินแล้วมันอร่อยอยู่เหรอ อืม นี่ปลาทู ปลาซาบิน่ะ ต่างก็
ซาบะ
ซาบะ <laughs> อ๋อนี่หมูทงบอกไม่เยอะดีเท่าเกเขาจะทำนี่ขายน่ะ อ๋อ 옥수수 이거 얼마야? ผมจะมาถามซื้อข้าวโพดครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาหน่อยกี่บาท ได้สาวอีสานเตรียมเงินก่อน มาพี่ถือให้ถือถุง โชว์กำกระเป๋าเลยมา โยมจะถามข้าวโพด แวะซื้อข้าวโพดครับข้าวสาลี ออนไหมอะ
ฮานาไหม
เนี่ยอันนั้น
ฮานา
สามสามสี่สิบสองร้อยซาวครับ
네
นี่นะครับ อันนี้อยู่บ้านเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นขนมทอด
ขนม
ใส่ถั่วดำ นี่ครับ โอ้นี่ข้าวทอดด็อกครับ เขาอ้อมมันทั้งหมดเลยเนาะ อ้อมด้วยเลยเนาะ อืม อืมเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวนี่ก็มีตัว ไข่แผงละหกพันสามหกสิบแปดร้อยแปดสิบบาทครับไข่แผงหนึ่ง
นี่แพง
อืม นี่ครับมันโถแกงมันโถครับ
แกงมันถู
หมูซื้อมาแตงนะ ฟอร์มแตง
เนาะ
หืม
คือหมูกรอบ อันนี้มันมีแบบหมูกรอบ
เนี่ยข้าวตา ซุ้มนี่เป็นโซนโซนพัก แม่นบ่
อืม
ไฟสลัดแนวหูเป็นปุกนี่ ฮะ
ทำยังไงก็ ถามของเจ้าก็เขาสลัด
เออ 이거 하나 얼마야? เอาแล้ว นี่สามพันครับสามสามเก้าเก้าสิบบาท แค่นี้แหละครับ โอ้
อุ้ย จบอันหนึ่ง อืม
นี่ครับโอ้ผักกาดอึง ผักกาดหินน่ะ
อืม
ใส่แกงแคะแกงกินงัวล้ำมือ
กินกับแบบนี้เด็ก เนาะ ถ้าเอาไปก็คิดเลย
อ๋อไส้หมู หนังหมู
ไม่ต้องเครื่องในงูของนี้
โอ้เครื่องในวัวก็มีครับ
โอ้หนังหมูไอ้นี่นี่นี่หนังหมู
อืมหู หูหมูก็มี มีไส้มีหู 이거 어떻게 해요?
이거 이렇게 오천 원.
오천 원?
이, 이거 이것도 오백 개요?
저 아니 이거 오, 이거 오천 원 주세요.
이거 오천 원. 요거도 일 킬로그에 오천 원. 이거 오천 원.
หนังหมูไม่ยัง
ไปที่เครื่องมือ
อ๋อ
또 이 거 오천 원.
이 거 โอ้มันมีหางหมูพร้อมครับ มีทุกอย่างมีลิ้นหมู มีไส้หมู หนึ่งกิโล อืม นี่แหละครับ
มีเนื้องัวเห็นมีเครื่องใน
นี่เลย
เนื้องัว
เออนี่เนื้องัว อันนี้เนื้องัวครับ เนื้องัว 저 소고기 이거 일 킬로그램 얼마예요? 만 오천 원? เนื้องัวหมื่นห้าครับ เอา ร้อนแต่เนาะ
ถ้าจะกินถ้าไปกินเนื้องัว
โอ้มีหอดเลือดด้วย
อืมเลือดเหลือง
อ๋อ มีหัวใจ เตาตั้งนี่ตัวอ่ะ
อืมใช่ที่ไอ้อะ
ก็กำไปอ่ะแล้วก็จกเข้าจกออกทำละ นี่หมูตุ๋นครับ ร้านนี้ขอโทษนะครับร้านนี้ผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งมันก็มีเนื้อหมาพร้อมนะครับนะ
อืมแม่นแล้วเพราะมา โอเค
เนื้อหมูน้ำมันงาแม่นบ่
ไหน
นั่น
บ่ฮู้แล้ว
ไป นี่ขนมตอกครับ นี่ขายกระทะขายหยัง นี่ขายเม็ดถั่ว
ข้าว
ข้าว
ข้าวหุงบ้านเราเนาะ
ข้าวสารนี่ข้าวนึ่งมันเฮานี่
อืม
ซุ่มหอมใหญ่หอมอย่างตัวก็ถึงเมาวะไม่มาตลาดล่ะ
ที่มาแจกที่เป็นกอง
อืม ซุมนี้ซุ่มรองเท้าซุมนี้ซุ่มเป็นเกลือเป็นกุ้งปลาหมึก เขาก็มีว่ามีป้ายติดอยู่นะเนาะแต่ผมจะไล่ให้มันครบเกาะมันหลายครับก็ก็ดูดูตามคลิปไปพร้อมผมเลยนะครับ นี่นี่เคยร้านร้านละพันนี่ก็หมูเนาะ เนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นก็มาขายของกันแบบนี้ นี่ร้านโสมแหละ
เออร้านโสม
นี่ร้านโสม ตรงนี้ซุ่มขายอาหารเป็นตอกเป็นหยังเนาะ เป็นตอกปุกกี้นั่นไง นี่แหละครับ ถ่ายคลิปดีๆให้ให้เพื่อนได้ดูครับ แต่มือใหม่นะครับอาจจะถ่ายอาจจะติดๆคัดๆบ้างเนี่ย เนี่ยมันก็ทะลุออกมานี่ละ นี่ แถวนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะ แม่นบ่ ผมซื้อบะแตงนี่กันครับ นี่เอาเอาไปทำก๋วยเตี๋ยว เมาเด้อเนาะ
อ๋อเจ้าผู้ดูผู้ดู
โอ้ยก็ออนใหม่
오이 삼천 원.
เอาของนะ
저요?
ฮะ
สอน
ทูแกเฉย
예, 한 근 사백 그램.
อันละสามพันก็เก้าสิบบาทอีกแล้วครับเนาะ ส่วนมากตะของเขาก็อยู่ราวๆเก้าสิบบาทเออสามพันนี่แหละครับ
한 봉다리만 담아도 오만 원씩 들어가?
เอ้ย
봉다리도 봉다리 나름이지만.
เนี่ยผักอันนี้ผักกาดเล็ก ผักกาดตัวน้อยๆมันเฮาน่ะ แล้วก็แกงใส่จิ้นงูนี่เหมาะเนาะ
ที่ใช้ซะใช้ซ่าก็ได้เจ้
อืม
เนี่ย
คาเซโย นี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะออกตลาดนะครับ
เอาทางเก่า
เดี๋ยวผมพาไปซื้อขนมเหรอ คุณด่าเดี๋ยวเอาซื้อขนมร้านโป้งเหรอขนมเหรอ
ทางรถเข้าไป
ต้องพูดมีอีฮะ ฮะ
มันเหมือนกันเจกับเขาหันเมื่อกี้
ยังวะ นี่ก็กิมจิ นี่ถั่วเน่า
ไม่ใช่ เกี่ยวกับหมูมีอะไรหมูต้มมันมีร้านนี้
มี
แต่ว่ามันมีแต่มันมี
ว่าจะสาวอีสานว่าจะมาซื้อน้ำเต้าหู้นี่บ่มีครับ
มี
วันนี้บ่มี
เขาซื้อมาแล้วมีร้านเดียวเมื่อก็ได้
อืมก็อยากกิน ปลาเนาะมันตัวตัวได้หัวเนาะ
ไปอ่ะ
ปลานี่เหรอ
애들 그때
ผมบ่าวเหนือก็อยากกินปลาหมูตัวตัวได้หมูขนาดมาแตงก็ยังเก้าสิบบาทละ ปลาก็แม่นตัวเก้าร้อยมาครับ ตอนนี้มันก็ อินกิโลไหม
일 킬로그램 만 원.
อ๋อมาเนอะ
ย่างเอาเถอะ เอาไปต้มไง อืมตัวใหญ่
นี่ตัวละกิโลละกิโลละหมื่นเอาไปต้มบ่
เอาเถอะ
เอาไปต้มหรือจังใดเขาถึงจะแซ่บ
มันจะต้มเราปลาเนี่ยมันบอก
โอ้นี่ปลาดุกนี่ปลาดุกเกาหลี
ปลาดุกก็ดีมากินบ่ได้
ปลาดุกเกาหลีสาวอีสานกินมาได้ครับ เอา
เอาเถอะอยากเอาเลย
อินกิโลทูมารีเสีย
일 킬로그램 두 마리요?
เจ้าอินกิโล몇 마리예요? 아, 짜배.
만 원.
네, 그냥 뭐
뭐야?
ผมมาซื้อปลาสองตัวน้ำมือหนึ่ง อยากกินปลาสดๆครับ ก็เออน้น นานๆไหนมาซื้อครับ ต้มเนาะ ต้มตอนแรงนี่ละ
อืม อืมคือขอโทษ
นี่ครับ
네, 감
เอ๊ะ
นี่
사합니 다.
เดี๋ยวสวัสดีครับ
แน่ค่ะใช่
มามา นี่ครับตัวเราซีฝ่ามือนี่แหละตัวร้อยห้าสิบ
ถ้าไปกินน้ำแข็งอ่ะนะอันนี้
ครับนี่เป็นน้องน้ำเป็นน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวจะพาสาวอีสานไปซื้อขนมกัน โอ้เสียงขนมดังตุ้มตุ้มเลยครับ นะครับ จากเขาเดินออกจากตลาดมาก็ สมาธิที่เดิมครับ ก็เจอร้านขนม
เพราะขนม
เดี๋ยวผมกินขนมก่อน นี่ครับขนม
어서오세요. 이렇게
이거 한 봉지 얼마예요?
골고루 오천 원 포장돼 있네요.
아,
예.
เอารวมเลย กะ
그리고 이제 여기서 고르셔도
이거 세, 세 개 이천 원.
예.
이거 세 개 이천 원이요?
네, 세 개 이천 원.
이거 두 개 천 원.
예. 얘도 두 개, 얘도 두 개, 천 원씩.
อันนี้สองพัน สองอันพันหนึ่ง สองอันพันหนึ่ง เลือกเอาไว้สาวอีสาน
이거 두 개
얘 두 개, 그 다음에
นี่กะไอ้มานี่กะ
เออผมมักอันนี้
이거
얘도 두 개,
네
예. 그리고
อันนี้กะสองอันสามอันสองพัน
อืม อันนี้สามอันสองพัน
นี่
얘는 세,
이거 이천 원이요. 네, 세 개.
예, 세 개 이천 원, 세 개.
คุณลองเอานะ
자, 그리고 핫도그.
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
어 저 그냥 얼마 예요?
요 게 사천 원.
사 천 원
사천 원.
예.
คนชอบอันนี้
อันไหน
ชอบอันนี้นิวเนี่ย
요거.
เอโตโชโตชน
เนี่ยกี่ตัวเฮ
자, 이렇게 해서 오천 원.
네 네
설탕 넣어드리고요.
เนี่ยซาร่าฮัชชี่เพื่อกระสามถามว่าใช้น้ำตาลบ่ยังครับ
네
เขาก็เขาเขาเขาก็จะเขียนราคาที่นี่ครับ
이렇게 해서 오천 원.
ต้องหาแต่เว้าได้ยาก
ครับสามอันสองพัน อันนี้สองอันพันหนึ่ง
자, 고맙습니다. 만 원 받고요.
네
เนี่ยครับสองอันสามพันก็สามสิบบาทมันเท่าแล้วครับสองอันครับ
오천 원 드 리고, 네, 고맙 습
네 안 녕하
นี่
니다.
세요
สกาเซล
안녕히 가세요.
เนี่ยครับการค่าใช้ของที่มันเขาเนาะ เพราะว่าสองอันพันมันก็ตกอันละสิบห้าบาทเนาะ
อืม
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็อันละห้าบาทครับ
มีสามเท่าบ้านเรา
เพราะมันสามเท่าบ้านเฮาครับ สามเท่าของบ้านเฮา เฮาเฮาเฮาก็ต้องยอมรับครับ นี่ครับเป็นตลาดเล็กๆที่ใกล้ใกล้ๆที่ผมอยู่นะแต่ก็ไกลเติบอยู่หรอวะ
เป็นเมืองน้อยๆ
ไกลอยู่ เนาะ
อืมก็ไกลอยู่กี่กิโลอ่ะ
โอ้ก็หลายโลอยู่ครับ
นะอะไรโลอยู่จ้างแท็กซี่กัน
อืม
อ้อมข้างแล้ว
บอกแล้ว โอ้ยอะไรอ่ะร้านบ้านเนาะ
อืม
นี่เป็นร้านเสื้อผ้า
เดี๋ยวฝากเด็กน้อย
ดู ใกล้กางเกงก็มือหนึ่งแล้วครับ ใกล้กางเกงเล็กน้อยนี่ก็เจ็ดพันแล้วก็สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดก็สองร้อยสองร้อยครับ
อืม สิบบาท
สองร้อยสิบบาท ข้ามฟังปุ่นเหรอเดี๋ยวผมข้ามฟังนี่กัน
ข้ามก่อนอืม
เออ เขาต้องข้ามทางมาไล่ครับ
ข้ามสุ่มสี่สุ่มห้ามาได้เอาของไว้กันนะ
หืม
ก็อย่างพอเรียนนี่ใหม่
อืม เดี๋ยวผม
เออนี่
ผมเอาของไว้รถก่อนเดี๋ยวผมมาซื้อเสื้อเสื้อกันหนาวอีกสักคนละชุดกัน แต่คนบ้านเขาเขาเขาใช้ชีวิตแบบทนทานหลีนะหน้าหนาวเนาะ
อืมบ้านเขาจะไม่อดทน
นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ